ครับ หลังจากถอดจอออกเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะล้างกล้องครับ ก็คือกล้องของ ไอโฟน ห้า นะครับ อยู่ตรงนี้เองครับ ตรงหัวมุม เห็นไหม จะสังเกตได้ว่าฝุ่นเข้านะครับ ตรงนี้ จะเป็นถ่ายภาพก็คือมันจะไม่ชัด อันนี้เครื่องเป็นเครื่อง รีเฟอร์บิช นะครับ เครื่อง รีเฟอร์บิช นี้จะมีปัญหาตรงที่ฝุ่นเข้า เข้าหน้าจอครับ เอ้ยไม่ใช่สิ เข้ากล้องทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเลย แต่เนี้ย ถ้าซื้อเครื่องจากศูนย์เลยจะไม่มีปัญหาตรงนี้ครับ แต่ถ้าเป็นเครื่อง รีเฟอร์บิช ส่วนใหญ่จะเจอปัญหานี้ แต่บางเครื่องก็ไม่เป็นนะครับ เพราะมันเป็นเครื่องประกอบ เครื่องอ่าซ่อม นี่ครับ เราแค่ปลดล็อกแผงหน้าจอออกเท่านั้นเอง เห็นไหม เราก็เจอกล้องเลยครับ กล้องจะอยู่ตรงนี้ของ iPhone ห้า ทำยังไง นี่เลย กล้องมันโยกลงมา เราทำวิธีของเราครับ แบบบ้านๆเลยนะครับนี่ เอานิ้วไปสะกิดนิดนึงก็หลุดออกมาครับ นี่ เนี่ย นี่หน้าตาของกล้องมัน เห็นไหม อ่า ให้ดู แล้วตรงนี้จะเป็น นี่เห็นไหม เป็นหน้าจอหน้าเรียกอะไรล่ะ อ่ะ ช่างมัน เป็นกระจกแล้วกัน แล้วก็อาจจะมีอุปกรณ์ทำความสะอาดที่ดีกว่านี้นะครับผม เพื่อนๆก็ลองหาอย่างอื่นละกัน แต่ผมทำเอาแค่นี้พอครับ เพราะว่ายังไงฝุ่นมันก็เข้าอีกอยู่ดีแหละครับ เพราะว่าละอองฝุ่นมันเล็กมาก ถามว่ามันเข้ามายังไง ผมก็ไม่ทราบนะครับ ไม่แน่ใจ อาจจะเข้ามาจาก อ่า เดี๋ยว รูนี้ก็ได้มั้ง เนี่ย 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 ตรงเนี้ย หรือว่าเข้ามาจาก อ่า ตรงไหนสักทางหนึ่ง เพราะว่าไอ้เครื่อง รีเฟอร์บิช อ่ะ มันอาจจะมีการเปิดขึ้นมาแล้ว มันอาจจะประกอบกลับไปไม่สนิท หรือว่าอุปกรณ์ไลน็อตบางตัวหายไป มันทำให้มันปิดไม่สนิท มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ แล้วก็แค่นี้เอง นี่ แต่ผมไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วครับ ผมชอบรื้อชอบแงะอะไรอยู่แล้ว อาจจะหาอุปกรณ์ที่ดีกว่านี้นะครับ เพราะว่าอันนี้มันจะอาจจะมีผงหรือฝุ่นหรือเศษเนี่ย มันยังร่วงคาอยู่ แต่มันไม่เป็นไรครับ ผมมีอุปกรณ์หมดแล้ว ก็คืออุปกรณ์พวกนี้มันจะแถมมากับแบตครับ ก็เดี๋ยวไปดูคลิปเปลี่ยนแบตอีกอันนี้แล้วกันครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะ แล้วก็มันจะมีอุปกรณ์แถมมาให้หมดเลยครับ สมัยนี้ดีมาก ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี้คือต้องซื้ออุปกรณ์แยกต้องให้ร้านทำให้อย่างเดียว แต่เดี๋ยวนี้เราสามารถทำเองได้ ดี ไอ วาย เลย เห็นไหม ผมซูม ไม่ได้ซูมที่จอนะครับ ระบบมือซูม นี่ ผมเคยไปตอนที่ผมใช้อ่ะ ผมเคยไปเปลี่ยนให้เขาล้างให้อ่ะ ตอนนั้นสมัยนั้นใช้ iPhone นะครับ เอ่อ ครั้งละร้อยครับ ครั้งละร้อยนี่เอง เท่านี้เองครับ เขาแค่รื้อมานิดๆหน่อยๆ เขาก็ได้ตังค์ไปร้อยหนึ่งแล้ว ค่าวิชาครับ เห็นไหม ใสสะอาดเหมือนเดิมแล้วครับ อ่าทีนี้ก็ เอากลับเข้าไปคืน เท่านั้นเอง นี่ พับงอกลับเข้าไปกดลงกดแน่นๆเรียบร้อยครับเสร็จ ไม่พอสิบนาทีไม่พอห้านาทีนะครับ ถ้าทำชำนาญหน่อยเดี๋ยว กล้องมันอาจจะยังไม่โฟกัส นี่ แต่ถ้าเห็นตอนแรกนี่คือฝุ่นเยอะมากครับอันนี้มันเป็นรอยนิ้วมือผม อ่าโอเคครับนี่ เรียบร้อย ใสขึ้นสะอาดขึ้น อ่าโอเค อ่า กล้องหน้าฝุ่นก็เข้านะครับตรงนี้ ผมไม่รู้นะว่า มันเข้ายังไงหรืออะไร หรือมันเปิดยังไงเดี๋ยวผมจะลองเปิดดูเลยเปิดให้เห็นไปเลย เสร็จแล้วเราทำกล้องหลังเสร็จแล้วกล้องหน้าต่อ จะลองเปิดมาให้ ดูเลย นี่ปลดน็อตสองตัวก่อนเลย อ่าน็อตยาวมากตัวนี้ อืมไม่ตัวนี้เปิดไม่ได้ ปากไขควงไม่เหมือนกันเหรอ โอ้จริงด้วย น็อตไม่เหมือนกันไม่พอปากไขควงก็ไม่เหมือนกันอีกเอา อ่าโอเค นี่เราแยกไปว่า ไขควงไหนอยู่ตรงไหน เปิดเลยนะเปิดตัวครอบละ ผมไม่เคยเปิดนะ หรือสาดเซเลยตอนนี้ อึ๊บอึ๊บ เรียบร้อย อะไรหล่นออกมาไม่รู้ อ๋ออันนี้น่าจะเป็น หูฟังเรา เวลาเราคุยอ่ะ อ่าอันนี้อยู่ใต้ฝาครอบ ตรงนี้ เอาออก ช่วยจำด้วยนะ เสร็จแล้วตรงไหนต่อ ผมลอง ผมลองหาวิธีเปิดละ ต้องไขน็อตตัวนี้มั้ง แต่ผมเปิดไม่ได้อะ เอ้ย ผมไม่เปิดดีกว่า แต่ว่า ผมสังเกตแล้วว่า อ่า มันเป็นฝุ่นแค่ตรง ตรงจุดตรงนี้ครับ มันไม่ได้เข้าไปข้างในกล้อง เพราะว่า ไม่แน่ใจนะ เนี่ย กล้องมันหลุดออกมาเป็นแผ่นอย่างนี้เลยครับ แสดงว่าที่ น่าจะโยกได้นะ เดี๋ยวนะ ผมว่ามันโยกออกมาได้ นะ ผมแงะหมดเลย แต่เพื่อนๆอย่าไปทำตามผมนะ นี่ โอ้ มันเป็นตัวครอบ โฟกัส นี่ครับ ออกมาได้แล้วกล้อง โอ้ผมว่าเพื่อนๆอย่างงัดดีกว่า มันอาจจะเสียรูปได้นะครับ อย่างที่ผมทำนะ แต่ผมทำไปแล้ว นี่ครับ เปิดได้แล้ว นี่ เช็ดเลย โอเค ใส่เรียบร้อยแล้วเห็นไหม เป็นรูเลย อ่า ตอนแรกไม่มีรูนะ อันนี้ ผมลองไปปั่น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  แต่มันธนบัตรอ่ะ มันจะมีฝุ่นแน่นอน นี่เรียบร้อยแล้ว โอเค ใส่ แล้วก็ปัดกันหน้าจอนิดหน่อย นี่กล้องกล้อง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ยลูกผมเปิดการ์ตูนละ เสียงอาจจะดังเข้ามากวนแล้วนะครับ เรียบร้อย ขากล้อง นี่ตัวรองกล้อง ใส่กลับเหมือนเดิมครับ นี่จะมีล็อกของมัน อ่า โอเค เข้าล็อกแล้ว เห็นไหม เข้าล็อกแล้วนะ แล้วกดลงไปเหมือนเดิมครับ อ่า โอเค เรียบร้อยครับ สำหรับกล้องหน้า ทำความสะอาดเรียบร้อย กลับเข้าที่เดิมเรียบร้อย แล้วเราก็ เหมือนเดิมครับ เอาแผงของมัน อุ้ย นั่นไง หล่น นี่ ครอบไป เหมือนเดิม อ้าว ผิดทรงเลย ไม่ใช่ นี่ นี่ครับกลับทรงเดิมแล้ว ปึ๊บ ผมมาใส่ล็อกเดิมนะครับ นี่มีเขี้ยวตรงนี้นะ เอาสอดเข้าไปตรงช่อง นิดนึง กดลงไป เรียบร้อยครับ อ่ะ เอามือบีบไว้แน่นๆ มือบีบไว้แน่นๆนะครับ เสร็จแล้วก็น็อตตัวเดิมมันใส่ลงไป อืม เป็นแม่เหล็กเปล่าดูดน็อตเขาดู เห็นไหม ดูดน็อตกระเด็นเข้ามาติดตรงนี้เลย อ้าว เสร็จแล้ว ตัวนี้เป็นไขควงคนละปากเลยนะครับ โอเคนี่ อุ้ย มันดูดน็อตกระเด็นเข้ามาติดไอ้แผงนี่อีกแล้ว เราขันไว้หลวมๆก่อนนะ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งครับ เอาใส่ตรงนี้ อ่า เสร็จแล้วก็ตัวเราขยับให้มันเข้าล็อกดีๆ อ่า กด ขันครับ ตรงนี้จะยาวหน่อย โอเค แน่น เสร็จแล้วก็มาขันตัวเดิม อ่า โอเค แน่น เรียบร้อยครับ สำหรับกล้องหน้า โอเค แฮะ เห็นไหม อันนี้รอยนิ้วมือ ใสเลยทีนี้ อืม ตอนแรกฝุ่นเนาะ โอเคครับ เรียบร้อย ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังของเรา เห็นไหม ใสทั้งคู่เลยนะ ขั้นตอนต่อไป ใส่จอครับ นี่เลย อ่า มันจะมีแผงสองแผงนะครับ สามเหรอ สาม สามแผงนะครับ โฟกัสเห็นไหม อ่าโอเค โฟกัสไม่จับ แผงที่หนึ่ง แผงที่สอง แผงที่สามนะครับ ก็คือตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม เนี่ยครับ เอานี้เลย เอาจอลงมา เสร็จแล้วกดลงไปก่อนครับ หนึ่งแผง อ่า ถ้าถูกแล้วเนี่ย กดลงไปค่อยๆโยกลงไปปุ๊บเข้าล็อกเลยครับ ไม่ยาก อีกตัวหนึ่ง ตัวที่สอง นี่ครับ เอาวางให้มันตรงกัน นี่ เสียงก๊อกก๊อก นี่เข้าเรียบร้อย แผงสุดท้ายครับ เห็นไหม นี่แผงนี่ อ่า คำคำหาโยกโยกเรียบร้อยครับ เข้า ง่ายๆ เท่านี้เอง ช่างที่ทำน่ะอาจจะทำดีกว่านี้ อาจจะพิถีพิถันกว่านี้ คือเขาก็ต้องเอาค่าวิชาของเขาครับ ชอบทำให้มันเยอะไว้ก่อน